นะครับผมเกิดปวด ที่ต้นคอนะครับปวดหนักมากนะครับ แล้วก็ร้าวไปที่แผ่นหลังด้านหลังทั้งสองข้าง แล้วก็ไหล่ ทั้งสองข้าง ผมเป็นหมอนรองกระดูก ข้อที่3ทับเส้นประสาท
อาการเนี่ยก็ปวดหลังมาเรื่อยๆค่ะ แต่มาหนักที่สุดก็คือปี 58 ตอนที่คลอดลูกได้ 4 เดือนค่ะ ก็คือปวดที่หลังช่วงเอวเนี่ยแล้วลามไปที่ขาข้างซ้าย พอเป็นอย่างนี้ก็เลย รักษาตัวแบบจริงจังค่ะ คุณหมอก็เลยบอกว่าอาการนี้ต้องผ่าตัด เพราะมันหนักมาก
สวัสดีครับผมชื่อนายสุวรรณแดนขนานครับ อดีตเป็นผู้บริหาร บริษัทเอกชน เมื่อต้นปีพ.ศ. 2559 นะครับผมเกิดปวด ที่ต้นคอนะครับปวดหนักมากนะ แล้วก็ร้าวไปที่แผ่นหลังด้านหลังทั้งสองข้าง แล้วก็ไหล่ ทั้งสองข้าง จึงได้ไปตรวจพบแพทย์ที่ โรงพยาบาล ซึ่งใช้เวลารักษา แล้วก็ใช้เวลาตรวจอยู่ประมาณ4 เดือน หลังจากนั้นก็ทางแพทย์ก็ได้ส่งตัวมาที่โรงพยาบาลพญาไท 2นะมาทำ MRI จึงได้รู้ว่า ผมเป็นหมอนรองกระดูก ข้อที่3ทับเส้นประสาท หมอก็ได้วินิจฉัยแล้วว่าต้องทำการผ่าตัดอย่างเดียว ถึงจะหายได้นะครับ เรื่องของการผ่าตัดนี่เป็นเรื่องที่ อันตรายในความรู้สึกของประชาชนในผู้ป่วยอย่างผม ผมก็เลยได้ถามคุณหมอว่า หมอครับถ้าเกิดการผ่าตัดนี่ผมจะหายหรือไม่อย่างไรหรือจะได้รับผลกระทบยังไงหรือไม่ คุณหมอบอกผมว่าการผ่าตัดมันก็เหมือนกับผมขับรถเหมือนกับคุณหมอขับรถมาทำงานที่โรงพยาบาล นะครับขับไปมาทุกวันแต่ไม่รู้ว่าไหนจะเกิดอุบัติเหตุ พอคุณหมอพูดอย่างนี้มันทำให้ผมได้คิดนะฮะว่าเสียววาบขึ้นมาเลยว่าถ้าเกิดเคสที่มันมีปัญหาถ้าเป็นเราจะทำยังไงผมเลยตัดสินใจ ไม่ไปตามหมอนัดไปผ่าตัดนะ หลังจากนั้นก็ต้องขอขอบคุณ น้องหนิงนะครับได้แนะนำ สิ่งดีๆให้รู้ก็คือผลิตภัณฑ์ของเซนติน ก็เลยตัดสินใจโทรหาน้องหนิงอีกทีหนึ่ง สั่งผลิตภัณฑ์เซนตินในชุดของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท พอผมมากินประมาณสัก2 วันครับ2 วัน มันมีความรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเรานะจากที่ส่วนหนึ่งที่ผมปัสสาวะนะฮะผมฉี่ไม่ออกเนี่ยมันทำให้ผมฉี่พุ่งออกมาเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น ก็เลยโทรไปหาน้องเขาว่าเอ๊ะเรากินชุด หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแล้วทำไมมันรู้สึกว่า จากที่ฉี่ไม่ออกแล้วทำไมมันฉี่ออกน้องเขาบอกว่า ตัวนี้มันเกี่ยวกับ เซลล์ในร่างกายแล้วทานไปเรื่อยๆแล้วก็รู้หลังจากนั้นผมทานไปประมาณอาทิตย์หนึ่งฮะ ผมเดินทางไปที่จังหวัดระนองนะฮะปกติเนี่ยผมจะปวดไหล่ทั้งสองข้างนะฮะแล้วก็ ปวดคอมาก จะต้องมีการจอดพักที่จังหวัดเพชรบุรี ครั้งที่2คือประจวบคีรีขันธ์ ครั้งที่3ก็คือจังหวัดชุมพร และถึงจะถึงจังหวัดระนอง แต่พอผมกินเซนิตินเข้าไปประมาณสัก1อาทิตย์ฮะ ผมสามารถขับรถตีไปที่จังหวัดระนองโดยที่ไม่ต้องพัก แล้วก็ ตีกลับโดยที่ไม่ต้องพัก เป็นเรื่องที่แปลกมาก แล้วมัน อภินิหารมันเกิดขึ้นกับตัวผม ก็คือหลังจากนั้นผมทานเซนิตินเข้าไปเรื่อยประมาณสักเดือนเศษผมปรากฏว่าอาการที่เป็นอยู่ หายขาด
สวัสดีค่ะ ปรายาคมศิลป์ค่ะ อดีตเคยป่วยเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทค่ะ ก็คือเป็นคนที่ทำงานหนักมาตั้งแต่เด็กค่ะ อาการเนี่ยก็ปวดหลังมาเรื่อยๆค่ะ แต่มาหนักที่สุดก็คือปี 58 ตอนที่คลอดลูกได้ 4 เดือนค่ะ ก็คือปวดที่หลังช่วงเอวเนี่ย แล้วลามไปที่ขาข้างซ้าย พอเป็นอย่างนี้ก็เลย รักษาตัวแบบจริงจังค่ะ คุณหมอก็เลยบอกว่าอาการนี้ต้องผ่าตัด เพราะมันหนักมาก ก็เลยขอคุณหมอว่าถ้าไม่ผ่าตัดเนี่ย ทำอะไรได้บ้าง คุณหมอก็บอกว่าอันดับแรกเนี่ยให้กินยาก่อน อันดับที่2ก็คือช็อตไฟฟ้า กายภาพ ดึงสายพาน เราก็ขอเลือกทุกอย่างที่คุณหมอให้เอาหมดเลย ปรากฏว่ารักษาตัวอยู่2 เดือน หนักขึ้นหนักขึ้นนะคะ พอรักษาตัวที่โรงพยาบาล เห็นอาการของตัวเองเนี่ยมันไม่ดีขึ้นเลย แล้วหนักที่สุดก็คืออาเจียนออกมาเป็นเลือดค่ะ คิดว่าตัวเองคงไม่รอด ก็ได้แต่กอดลูก แล้วก็ร้องไห้ คิดว่าตัวเองอายุคงไม่ยืนแล้วล่ะ แล้วก็มานึกว่าใครจะเลี้ยงดูลูกนะตอนนั้นนะคะ ก็เลย คิดว่า มันไม่มีโอกาสรอด แต่อยู่ๆอะค่ะ มีพี่คนหนึ่งคือพี่พิสิทธิ์นะคะ เขาก็ส่งเมสเสจมา กับทาง Facebook นะคะ บอกว่าเขาขายผลิตภัณฑ์พอลิติน เราก็เลยนัดเจอกับเขา ปรากฏว่ามาดู อ๋อ มันมีตัวหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทด้วย เราเลยตัดสินใจเลือกที่จะทาน ปรากฏว่าทานวันแรกเนี่ยคือปวดหนักกว่าเดิม แต่เราเชื่อมั่นแล้วว่ามันต้องมาถูกทางแน่ ก็เลยตัดสินใจทานต่อ พอวันที่2เนี่ยเริ่มลุกขึ้นมานั่งได้ ยืนได้เดินได้ ก้าวขาขึ้นบันไดได้ เริ่มทำกิจกรรมได้ทุกอย่าง ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีขึ้นดีขึ้น ทานต่อเนื่องแบบนี้อยู่3เซตเต็มๆนะคะ ก็อาการดีขึ้นจนปัจจุบันเนี้ยปกติทุกอย่าง ปัจจุบันเนี้ยลูกได้4 ขวบแล้วค่ะ เรามากอดลูกได้ อุ้มลูกได้ มันเป็นความสุขที่เราประทับใจมาก ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์พอลิตินจริงๆค่ะ ที่ให้ชีวิตใหม่กับเรา ขอบคุณค่ะ